สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกผู้สุคนเนาะครับเนาะครับ ครับก็ได้ไปเอาตัวเลขมาแล้วครับสำหรับตัวเลขลาวพัฒนาครับ ครับสำหรับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันศุกร์ล่ะครับ วันศุกร์สุดสัปดาห์เนาะครับเนาะครับ วันศุกร์ที่ 9 เดือนพฤษภาคมครับ ปี พ.ศ. 2568 ครับ ครับมื้อนี้ทางช่องเชียงยาพาเลาะกับมีของต้อนของฝากกับเป็นตัวเลขของลาวพัฒนาด้วยครับเด้อครับ ครับสำหรับลาวพัฒนาเซียนนอนนางวดที่แล้วครับหลุดครับหลุดตัวนี้ครับแม่นบ่ครับหลุดครับสำหรับเลขรูดเข้ามาครับ เข้าอยู่ครับเลขรูดเนาะครับเนาะครับ เลขที่ออกงวดที่แล้วครับเป็นเลข 002 บ่แม่นครับ 0827 008ล่ะครับเอาเป็นจังได๋ล่ะบาดนี้ครับ เลขล่างก็เป็น 08 ครับ ครับนี่เป็นงวดที่แล้วของเซียนนอนนาครับ งวดที่แล้วของเซียนนอนนาหลุดไปที่0กับ2แหละครับ0กับมา2กับมามาครับ มาหมดทุกตัวเลยครับ0กับ2ครับ ครับ แต่ว่าอยู่ข้างหน้าเนาะครับเนาะ0827 0827 08เป็นเลขล่างครับ27ที่เป็นเลขบนครับ ครับ 0279โอ้เกือบแตก4ตัวบนตัวนะครับ0กะมา2กะมา7กะมาเสียดายเป็น9เนาะครับเนาะครับเพราะเป็น8ครับ4ตัวเกือบมาพุ่นละครับ จับคู่กับหลุดบาทนี่ครับสำหรับเซียนนอนนาครับงวดที่แล้วเด้อครับเด้อนี่ครับ เป็นงวดที่แล้ว เกือบมา4ตัวครับ0279เลขที่ออก0827 27มาครับ27ก็มา0ก็มามา3ตัวครับ เลขวิน1 2 3มา3ตัวครับ เลขรูดถือว่าโอเคเนาะครับเนาะเลขรูด0กับ2 08ของเพิ่นเป็น09ครับเพิ่นจับคู่มากก็มี6คู่ของเพิ่นก็06 04 02ครับ02บ่เข้าครับบ่เข้าเนาะครับเนาะครับ0บ่เข้า2ครับ22 24 25บ่มี27หลุดครับหลุด อันนี้เป็นงวดที่แล้วครับ202 006ครับ006 ก็บ่มาอีกคือเก่าครับ หลุดครับ เลข 3 ตัวก็หลุดครับ 2 ตัวก็หลุดครับ จับคู่บ่แม่นครับ เลขวินมางามกอดคอกันมาเลยครับ เห็นบ่ครับ สวยๆ งามๆ เนาะครับเนาะ ครับ เอา ก็มีเข้ามีหลุด มีจับผิดจับถูกแหละครับ แนวเลขสูตรเลขคำนวณเนาะครับเนาะ ครับ เอา ครับ เป็นสูตรของเซียนนอนนาเลยครับเด้อ ฝากไว้นำแน่ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ล่ะครับ กดติดตามให้นำแน่ครับ แชร์ไปเรื่อยๆ ให้หมู่ให้พวกเบิ่งนำเนาะครับเนาะ ครับ เป็นวิทยาทานครับ สำหรับตัวเลขเนาะครับเนาะ ครับ ก็มีความเสี่ยงเด้อครับเด้อ ครับ เอา ลาวพัฒนา ลาวพัฒนา ประจำวันศุกร์ ลาวพัฒนาประจำวันศุกร์ที่ 9 พฤษภาคม 67 68 68 พ.ศ. 2568 นะครับเนาะ ครับ เอาใส่ละ ไปทางใดล่ะ เอา ให้มาแล้วก็สิส่งต่อไปเรื่อยๆ ครับ ครับ สำหรับเซียนนอนนาครับ รูดไปที่ 1 ครับ 1 15 เก่งหมดคู่ตัวเพิ่นว่าอยู่นี่ครับ 15 15 15 4 6 15 4 6 4 5 6 ครับ 15 4 6 ครับ สำหรับจับคู่ครับ ชุดนี้ เซียนนอนนาจับไปที่ 15 15 14 15 14 ตัวสุดท้ายก็เป็น 11 แหละครับ 11 5 เพิ่นจับไปที่ 50 50 57 ครับ 57 59 ครับ จับเอาเด้อครับเด้อ ครับ งวดที่แล้วจับบ่แม่นครับ เลขวินมาตั้งสามตัว งวดที่แล้วเลขวินเข้าสามครับ เลขรูดก็เข้า แต่ว่าจับคู่บ่แม่นครับ เอาจับเอาเด้อครับเด้อ ครับ มักก็จับเอาครับ 115 ครับ เลขสามตัว 115 สามตัวเพิ่นจับมาให้พร้อม 456 456 ครับ อันนี้เพิ่นจัดมาเรียบร้อยแล้วครับ ครับ นี่เป็นชุดของเซียนนอนนาครับ ตัวเลขลาวพัฒนาครับ เซียนนอนนาเนาะครับเนาะ ครับ ครับ ถือว่างามครับ งวดที่แล้วถือว่างามอยู่ครับ แต่ว่าจับคู่บ่แม่นครับ ให้เอฟซีจับเอาเด้อครับเด้อ ครับ งวดนี้ครับ มาเบิ่งตัวกลมของเพิ่นครับ ลาวพัฒนา ลาวพัฒนา ประจำวันที่ 9 ครับ วันที่ 9 นะครับเด้อครับ 9 ดี 10 ดีแล้วครับ เอาเลขรูดครับ เก่งไปที่ 1 ครับ ฟันไปที่ 1 เลยครับเด้อครับ ฟันไปที่ 1 ครับ นี่เป็นเลขวิน 1546 1546 ครับ ครับ กลมเด่นไปที่ 15 ครับ 15 ฟันไปเลยครับ ตัวรองเป็น 11 นะครับเด้อครับ บางเทื่อบางทีมันอาจจะเข้าตัวรองก็ได้ครับ ครับ นี่เป็นเลขสามตัวครับ เลขสามตัวมักกะจัด ขัดกะผ่านเลยครับ สวยๆ งามๆ ครับ เอาแคปหน้าจอได้ครับ สำหรับตัวเลขครับ ลาวพัฒนาประจำวันที่ 9 รูดไปที่ 1 ครับ เด่น 1 รอง 5 1546 อันนั้นเป็นตัวเลขวินครับ 15 แล้วครับ กลมเด่นตัวรองกับ 111 แล้วครับ เอาแคปหน้าจอ 2 ทุ่มครึ่งครับ 2 ทุ่มครึ่งมีเฮครับ สำหรับตัวเลข ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายแล้วครับ ทางช่องก็สิได้ขอลาพี่ลาน้องเนาะครับเนาะ ครับ ขอให้พี่น้องเอฟซีโชคๆ มั่นๆ ร่ำๆ รวยๆ ครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ